สวัสดีครับทุกท่านวันนี้พบกับผมจุนพลานนะครับคลิปนี้ขอแนะนำพระสมเด็จองค์นี้นะครับซึ่งเป็นพระสมเด็จพิมพ์เจดีย์ ที่ถูกล้างซ้ำล้างบ่อยล้างจนเสียผิวเนื้อไปแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านหลังหรือด้านหน้าที่เราเห็นกันอยู่นี่นะครับ ก็ยังอยู่สภาพที่ว่าดูง่ายนะครับทั้งคราบแป้งคราบกุ ของพระองค์นี้ก็ยังหลงเหลือให้เราเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับนี่คือ พระ สมเด็จพิมพ์เจดีย์นะครับเป็นพระที่มีเส้น ครอบแก้วเส้นใหญ่หรือว่าเส้นขนมจีนนะครับใหญ่ และชัดเจนอย่างยิ่งนะครับนี่คือ คราบแป้งคราบ ผิวของพระที่ถูกล้างมานะครับ และก็ยังเห็นมวลสารได้อย่างชัดเจนนะครับเนื้อนุ่มหนึบ ที่เป็นเอกลักษณ์ของพระ สายวัดระฆังอย่างยิ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นมวลสารหรือคราบแป้งคราบกุต่างๆนะครับ และมวลสารที่เราเห็นก็จะมีหลายวรรณะนะครับไม่ว่าเป็นเนื้อ แดงดำหรือ คราบที่ฝังตามเนื้อพระหรือผิวพระนะครับก็ มีให้เราเห็นได้อย่าง ง่ายดายและชัดเจนอย่างยิ่งนะครับสำหรับพระองค์นี้แม้จะถูกล้างซ้ำล้างบ่อยล้างจนเสียผิวพระไปแล้วก็ตามนะครับที่เหนืออย่างอื่นใดๆก็คือเนื้อผิวที่เป็นรอยปูไตยุบแยกย่นแบบ ฉบับของวัดระฆังต้องมีให้เราเห็นนะครับเช่นพระองค์นี้นะครับ มาดูด้านหลังของพระองค์นี้กันนะครับจะมีรอยปูไตยุบแยกย่นแม้แต่น้ำมันตังอิ้ว ก็โผล่มาให้เราเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับนี่คือด้านหลังของพระองค์นี้นะครับดูมวลสารกันให้ชัดเจนนะครับนี่คือเนื้อของพระสมเด็จพิมพ์เจดีย์องค์นี้นะครับแม้จะมีความยุบแยกย่นแต่เขาก็แฝงด้วยความมันของพระนะครับ เพราะเกิดจากน้ำมันตังอิ้ว ผสมกับปูนเปลือกหอยนั่นเองนะครับดูกันดีๆนะครับ และพระสมเด็จ สายวัดระฆังจะไม่มีความแห้งกระด้างอย่างเดียวนะครับต้องมีความเหนียวนุ่มหนึบและมีมวลสารวิเศษมากมายผสมอยู่นะครับอย่างเม็ดสีขาวๆ ที่ท่านเห็นอยู่นี้บางคนเขาเรียกว่าเขี้ยวม้าหรือบางคนเขาก็เรียกว่าเขี้ยวหนุมานนะครับแล้วแต่จะเรียกจะหากัน จะต้องมีแทบทุกองค์นะครับที่เจอมวลสารแบบนี้ในสมเด็จวัดระฆังนะครับเนี่ยครับไม่ว่าจะเป็นพิมพ์ไหนก็ตามนะครับจะต้องมีให้เห็นนะครับ มากบ้างน้อยบ้างก็จะมีให้เราเห็นแทบทุกองค์นะครับเพราะเป็นเอกลักษณ์และมวลสารวิเศษที่ท่าน พุทธจารย์โตท่านได้เป็นส่วนผสมนำนะครับครับเรามาดูขอบข้างของพระองค์นี้กันนะครับครับเรามาดูขอบข้างของพระองค์นี้กันนะครับด้านนี้ก็จะมีรอย ปาด หรือรอยตัดของ สายวัดระฆังต้องเป็นอย่างนี้นะครับ จะมีการปริแยกแตก และก็มีมวลสารหลุดร่อนนะครับ ที่สายวัดระฆังจะต้องเป็นแบบนี้กันแทบทุกองค์นะครับ แม้พระองค์นี้จะถูกล้างมา แต่คราบมวลสารที่ฝังลึกด้านในก็ยังมีให้เราเห็นนะครับ ดูนะครับ คราบด้านในจะไม่ออกมาแม้จะถูกล้างนะครับ ก็ยังฝังแน่นติดกับองค์พระนะครับ และก็มีเม็ดซุ้มกอสีแดงๆนั่นนะครับ เป็นส่วนผสมนำตามตำราของสมเด็จพุทธาจารย์โตท่านได้ฝังและบรรจุเอาไว้นะครับ และด้านนี้เราก็จะได้เห็นคราบแป้งและมวลสารต่างๆ ที่มีความเหี่ยวย่นหรือยุบแยกย่น แต่ก็แฝงไปด้วยความมันความฉ่ำของพระให้เราเห็นกันแทบทุกองค์นะครับ ที่เป็นสายวัดระฆังนะครับ ดูนะครับ มวลสารด้านนี้ก็มีชัดเจนนะครับ มีการปริแยกและหลุดร่อนของมวลสารที่เกิดจากการตัดขอบพระนะครับ ยุบแยกย่นเหมือนผิวคนแก่ และก็ต้องมีมวลสารพิเศษต่างๆ ที่ฝังไว้กับพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเม็ดดำเม็ดแดงและสีเหลืองที่เกิดจากคราบเกสรดอกไม้ต่างๆ ที่ท่านได้บรรจุเอามาเป็นส่วนผสมตามโอกาสและวาระที่ท่านได้เอามาเป็นส่วนผสมนำนะครับ ครับเรามาดูอีกด้านหนึ่งนะครับ มุมนี้ก็เหมือนกันนะครับ มีรอยปริแยกแตกและร่องรอยของการหลุดร่อนของมวลสารที่เกิดจากการตัดแม่พิมพ์นะครับ มีคราบฝังแน่นในร่องลึกนะครับ แม้จะถูกล้างมาหลายรอบ หรือพระช้ำจากการล้างมานะครับ แต่ร่องรอยที่อยู่ด้านในก็ยังล้างไม่ออกนะครับ ด้านนี้ก็จะมีเนื้อเหี่ยวย่นและก็มีคราบแป้ง แต่ก็แฝงด้วยความนุ่มหนึบตามตำราของพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ ซึ่งถือว่าพระองค์นี้เป็นพระที่ดูง่ายสบายตานะครับ แม้บางครั้งพระที่เขาถูกล้างซ้ำล้างบ่อย ล้างจนเสียผิวเนื้อบนไป แต่เราก็ยังสามารถดูความลึกซึ้งของผิวพระและเนื้อพระได้นะครับ เช่นพระองค์นี้นะครับ ดูกันให้ดีๆนะครับ นี่คือพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์เจดีย์นะครับ ที่มีเนื้อหาวัณณะของผิว แล้วก็คราบแป้ง และมวลสารต่างๆ มีให้เราดูได้อย่างชัดเจนนะครับ ถือว่าผ่านสำหรับพระองค์นี้นะครับ แม้จะเป็นพระที่ไม่สวยเต็มร้อยหรือ 80% ขึ้นไปนะครับ แต่ก็มีความชัดเจนและเนื้อหาจัดจ้านอีกองค์หนึ่ง ที่วันนี้ผมจุ๊น พันล้านขออนุญาตแนะนำเป็นองค์ครูให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทั้งหลาย ที่สนใจในพระสมเด็จได้ดูและศึกษาร่วมกับผมจุ๊น พันล้านนะครับ ว่าพระแบบนี้และพิมพ์ทรงแบบนี้ เป็นพระที่น่าสนใจและน่าเก็บน่าสะสมอย่างยิ่งสำหรับพระสายวัดระฆังที่เป็นพิมพ์เจดีย์และมี ซุ้มครอบแก้วใหญ่ และก็เต็มด้วยมวลสารที่ครบและชัดเจนอย่างยิ่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าและด้านหลังก็มีความชัดเจน และยังเป็นเอกลักษณ์ที่พระสมเด็จวัดระฆังต้องมีแทบทุกองค์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นความยุบแยกย่นหรือรอยปูไต่ก็มีให้เราเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับสำหรับพระองค์นี้แล้วทุกท่านคิดว่าอย่างไรครับสำหรับพระองค์นี้สามารถแสดงความคิดเห็นของท่านได้มาใต้คลิปนี้นะครับ ยินดีรับคำเสนอแนะของทุกท่านนะครับ และเพื่อเป็นแนวทางในการศึกษาสำหรับคนที่สนใจในพระสมเด็จ และสะสมพระ และเป็นการเรียนรู้ร่วมกันอย่างถูกต้องและถูกทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสายอนุรักษ์นิยม หรือว่าจะเป็นสายพุทธพาณิชย์นะครับ เราควรจะมีทิศทางที่การดูและศึกษาเป็นไปในทางเดียวกัน หรือถูกทางตามหลักสากลของพระสมเด็จวัดระฆังที่พึงต้องมีและง่ายและชัดเจนนะครับ ดังเช่นพระองค์นี้ที่ผมได้เอามาเป็นองค์ครูให้ทุกท่านได้ดูและศึกษาร่วมกันนะครับ นี่คือพระที่ถูกล้างซ้ำล้างบ่อย ล้างจนเสียผิวพระไป แต่พระองค์นี้ก็ยังมีความชัดเจนและดูง่ายตามหลักของพระสายวัดระฆังอย่างยิ่งนะครับ แม้จะเป็นพระที่ไม่สวย 80% ขึ้นไปหรือ 100% ก็ตามนะครับ แต่ก็เป็นพระที่สมบูรณ์นะครับ แม้จะเสียผิวเนื้อพระไป แต่ก็เน้นพระที่ดูง่ายและสบายตานะครับ คลิปนี้หวังว่าคงเป็นประโยชน์และสาระแก่เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทั้งหลายที่สนใจในพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ชอบช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ และขอให้ทุกท่านที่ดูคลิปนี้จงมีแต่ความสุขความเจริญกันทุกท่านนะครับ คิดสิ่งใดก็ให้สมปรารถนาทุกท่านทุกคนนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างจะสำเร็จได้ต้องลงมือทำด้วยตัวของเราเองนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามจากผมจุน พันล้าน สวัสดีครับทุกท่าน ขอบคุณครับ